Nana's Story.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานาสตอรี่นะคะ วันนี้พามาอัปเดตค่ะ การสร้างบ้านนะคะ เป็นบ้านทรงจั่ว2ห้องนอน 1ห้องโถง 1ห้องครัวนะคะ ตั้งแต่เริ่มยกเสานะคะ จนถึงวันนี้ก็ครบ1เดือนแล้วนะคะสำหรับการก่อสร้างค่ะ เรามาดูความคืบหน้ากันนะคะ เรามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างบ้านกันนะคะ อันนี้ก็ครบ1เดือนแล้วค่ะสำหรับการก่อสร้างนะคะ บ้านก็คืบหน้ามาเยอะแล้วนะคะ งานก่อก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นงานฉาบนะคะ บ้านนี้เป็นบ้านทรงจั่วนะคะ ยกพื้นนะคะ บันได3ขั้นนะคะ นี่นะคะ ยกบันได3ขั้นแบบนี้ค่ะ ตรงเสาเขาก็จะก่ออิฐเพิ่มนะคะ เพื่อให้เสาใหญ่ เป็นการก่อเสริมเพื่อตกแต่งเสาให้ดูสวยงามนะคะ อันนี้เขาใช้อิฐบล็อกในการก่อเพิ่มขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในบ้านกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลยค่ะนี่จะเป็นภายในตัวบ้านนะคะ มี2ห้องนอนค่ะ ห้องนอนขนาด4คูณ4เมตรนะคะ มี2ห้อง และตรงนี้ก็จะเป็นประตูออกไปห้องครัวด้านนอกนะคะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ ห้องโถงกว้างมากๆเลยนะคะ4คูณ8เมตรค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอน4คูณ4เมตร เป็นห้องนอนที่1นะคะ ก็เริ่มฉาบไปบ้างแล้ว วันนี้นะคะช่างก็เข้ามาฉาบต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมาอัปเดตให้ชมกันต่อนะคะสำหรับการสร้างบ้านทรงจั่วงบจำกัดนะคะ ว่าเสร็จสิ้นแล้วจะหมดงบประมาณไปเท่าไหร่ค่ะ